อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าทำไมช่องผมตอนที่ดูเป็นแนวตั้งเนี่ยทำไมถึงคลิปมันไม่เต็มหน้าจอเหมือนกับช่องอื่นๆเขานะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้อัดคลิปในมือถือนะผู้ชมก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีคอมที่จะมาตัดต่อนะครับมันอาจจะแบบลำบากหน่อยนะผู้ชมแต่ตอนที่ดูเป็นแนวนอนเนี่ยผู้ชมทุกคนก็สบายใจได้เลยนะผู้ชมนะเพราะว่ามันก็ หน้าจอ เต็มเหมือนกับช่องอื่นๆเขานะทุกคนนะก็วางใจได้เลยนะผู้ชมนะแค่ตอนที่ดูในแบบแนวตั้งเนี่ย คลิปมันจะดูแบบว่าไม่เต็มหน้าจอก็ตามผู้ชมนะแต่ผมพูดเผื่อคนที่ไม่ชอบแล้วก็อคติผู้ชมนะไว้วางใจได้เลยครับ เอาลูกกราบสวัสดีด้วยผมนี้เราเข้าสู่ช่อง DNT STUDIO นะครับวันนี้ครับเราอยู่ในเกมชื่อว่า As This Shows นะผู้ชมก็
Altitorture. Altitorture. Altitorture.
เลยว่าถ้าเราพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะผู้ชมนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ครับเราไปอยู่กับ คุณเนสนะซึ่งวันนี้เรามาเล่นกันแค่2คนนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับ อันนี้คือเราไม่ได้ชวนพี่นิกหรือดีลุกหรือน้องสาวผมมานะเพราะว่า เขาทั้งหลายก็คือไม่ว่างที่จะมาเล่นนะทุกคนเราก็เลยเล่น2คนเลยครับซึ่ง ครั้งนี้นะครับไม่ใช่ map ผีนะครับแต่ก็เป็น map ปีนเขาแบบว่าเล่นกัน2คนซึ่งเราทั้งสองเนี่ยต้องสามัคคีคือพลังกันนะไม่งั้นเดี๋ยวเราก็น่าตกเขากันทั้งคู่นะครับ ก็คือเอาง่ายคือ
มีหลักฐานนะครับผมมีหลักฐานให้คุณมองไปทางนู้นสิมองขึ้นไปทางหัวนะเห็นไหมน่ะ
ถ้าสมมติว่ามีคน อ๋อนี่ไง เอาง่ายคือถ้าสมมติว่าคนหนึ่งพลาดเนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าคนหนึ่งพลาดเนี่ยก็คือ คนที่สองก็จะตกไปด้วยนะครับเอา
ซิ่งเลย เวลา
ใครมันม้วนวะเฮ้ย
มี คนจะเอาอะไรวะเนี่ยไป
มึง ดูเขาม้วนดิ ไปกันเลยไปกันเลยนี่คือบ๊อบติดตามความคืบหน้าของคุณถ้าคุณเคยเห็นกระท่อมของบ๊อบเข้าใกล้มันเพื่อบันทึกความคืบหน้าของคุณปีนขึ้นไปที่หลุมบ๊อบจะปรากฏในกระท่อมเมื่อคุณไปถึงจุดตรวจถ้าคุณเห็นบ๊อบความคืบหน้าของคุณจะถูกบันทึกไว้อ๋อเอาไว้คือเป็น checkpoint เฮ้ยคุณ
Checkpoint คือตอนที่เราขึ้นไปถึง
เดี๋ยวนะ
เห็นแผนที่ไหม
คุณเน ส
แผนที่ไหมอีโมจิ
อันนี้คือน้องของคุณเนสป่ะเนี่ยเขารู้สึกว่าหน้าคล้ายกันจังเลย
ดูหน้าดิยิ้มแป้นเลย
อันนี้ยิ้มแป๊ดอันนี้คือแบบเฉยๆเอ้ยนายมากับเพื่อนเปล่าถ้านายมากับเพื่อนเนี่ยนายก็ผ่านไม่ได้ถ้านายคนเดียวนายก็ผ่านไม่ได้นะเพื่อนนะเพราะว่า
หน้าบิน
ด่านนี้มันต้องช่วยกันสามัคคีเข้าใจไหมฮะ โอเคครับโอเค
พูดมาเกย์แม่งเลยพูดมาเกย์เลย
ใจเย็นๆไปเลยไปเลยไปเลย let's go โอ้ คุณเนทขอร้องคุณเนทอย่าพาผมตายนะ
ไปช้าๆไปช้าๆอย่ารีบอย่ารีบ
ไปไว้ช้า แต่กูด้านหลังมามากเลยด้านหลังเนี่ย เยอะเลยเฮ้ยโอ้โหคุณเนทคุณเนท คุณเนท เดี๋ยวกันคุณเนทเฮ้ยโอ้
ตามฉันมา
เดี๋ยวคุณเนท คุณเนท
ผม
ไม่
แล้ว
พี่ด้วย
มี
คุณเนทก็ชีวิตเปลี่ยนเดี๋ยวแป๊บนึงผมพยายามทรงตัวของต้องเหมือนเดิม คุณเนท เอาว่ะผมว่ามันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ผมเปิดไม่ได้เฮ้ย ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยอย่าพักอย่าพักนะ
อย่าผลักอย่าผลัก
รีบไปเดี๋ยวเขามาผลัก
ไปเร็วไปเร็ว
เร็วเร็ว
ไปเร็วเดี๋ยวเขาผลัก
เร็วเร็วเร็ว
เจนเจน
เออ
ไปเร็วแล้วคือเสียงซาวนี่คือแบบว่าโคตรตึงอะ โคตรเครียด ใช้แรงดึงของเชือกเพื่อ slingshot ด้วยตัวคุณเองหรือว่าปุ๊บ อ๋อ อ๋อ เอางี้เดี๋ยวผมไป
เยอะ
โอเคคุณเนท
อุ้ยเชี่ย
โอ้โห
ดันเครื่องไปก่อน
เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันจะผลักกัน
อย่า เอ้ยโอเคคุณเนท
ไป
ไปคุณเนทอย่าเพิ่งคุณเนท คุณต้องหัวเดี๋ยวนะ อย่าพึ่ง
ไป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 
คุณเนท
ไป
ไปเร็ว โคตรสับทีขึ้นมาหลัง เฮ้ย คุณเนทอย่าพึ่งคุณเนทอย่าพึ่ง เย็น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  ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น
เออ
คุณเนทเตียนคุณเนทเตียน
ถ้า 62 เมตรนี่คือตกนี่คือจบมาเลย
อ๋อนี่คือเราขึ้นมาถึง61 เมตรใช่ป่ะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่มันเป็นหน่วย
อย่าตกนะคุณเนทตกแล้วคือจบเลย เจนคุณเนทเจนพึ่ง
จบเลยนะผมไม่ทางคนเล็ก
ทางมันเล็กกระติ้วเดียวนะครับอันนี้ ก่อน โอ้ย เดี๋ยวผมว่าผมต้องตัดต่อแบบว่าดนตรีแบบตึงๆมืออะ เน็ตไปเลยคุณเน็ต โอ้ยตอนนี้ก็จะถึง100 เมตรตอนเนี้ยคือเราอยากไปอย่างชิวๆตอนนี้ยังไม่มีใครตามเรามาเลยตอนเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ยเราทำลายสถิติหรือเปล่าวะ
เราอาจจะเก่งครับ
เรามา
อย่าเพิ่ง
อีก10 เมตรอีก10 เมตรอีก10 เมตรอีก 10 เมตร
อีก10 เมตรอีก 10 เมตรคุณเน็ต
ไปก่อนเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เดี๋ยวจีนไปโอเค มันเสียวตลอดเลยวะไป
มันเสียว
มันเสียว
เฮ้ยอีก6 เมตรอีก6 เมตรลืม
ไปเร็วไปเร็วอีก4 เมตรอีก4 เมตร เพราะคุณเนทระวังนะอาจจะมีหลุม
2 เมตรดิ
เฮ้ยเจอบ๊อบแล้วครับไหนบอกว่า200
ป๊บ
เมตรอะแค่ถึง100 เมตรก็พอแล้ว โอ้ได้ผ่านมาได้เหรอเก่งมากเลยทั้งสองทั้งดานิดและคุณเนทเก่งมากเลยตอนต่อไปอาจจะเพิ่มความยากขึ้นนะสู้ๆแล้วกันเป็นกำลังใจ
ยังไง save ได้ save ได้
โอเค เร็วคุณเนท
เดินไปเลยเดินไป
เต็มเลยโอเคโอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มาลงมาเลยลงมาลงมาลงมา
โอเคลงมาแล้วอ้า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 วอย่า เอ๊ เริ่มชิวครับเริ่มชิว
ถ้าล่วงนี่คือจบ
แต่ระวังหลุมนะเผื่ออาจจะมีหลุมก็ได้ โอเค104 104 เมตร โอเค
โอ้อะไรวะน่ะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้
เย้ยใจเย็น ฮึบ เดี๋ยวเฮ้ยคุณเดชคุณเดชอย่าเพิ่ง
ยัง ไม่
มันลื่น
ไม่ก่อนไม่ก่อน
คุณเดชไอ้มันลื่น จะลื่นอะไรนักกันหนาวเนี่ยอย่าพึ่งโอ้
เอา
เดี๋ยวโอ้อย่าพึ่ง
ขึ้นไป
ฮึบโอเคเดี๋ยวนะ ฮึบ โอเค ฮึบโอเค เลยตามคุณเนท วุ่นวายน่าจะทะเลาะกัน
เออเฮ้ยมันลื่นมันลื่น
เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะใช้หัวของคุณอย่างแท้จริงอะไรอ่ะใช้หัว อ๋อใช้หัวเพื่อน คุณเนทต้องพูดให้ดังกว่านี้
เฮ้ยนี่ไงทางนี้อ่ะ
แต่คุณเนทต้องพูด
นู่นไง
ไม่คุณเนท ต้องพูดให้ดังกว่านี้
นี่ทางนี้ทางนี้
ของจริง <laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆคุณเนทเดี๋ยวผมกระโดดไปก่อนแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรเดี๋ยวอะไรเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวคือ เดี๋ยวเหมือนว่าต้องกระโดดเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกัน
เฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
ตาดิ
อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ เดี๋ยว ไงต่อวะเดี๋ยวนะ
โอ้โหเดี๋ยวขึ้นให้ก็ได้วะ
โอเค
โดนเลยโดนมาโดน
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เห็นแล้วก็เสียวอะ
ไป
คุณเนทไปก่อนเลยคุณเนทไปก่อนเลย
โดนเลยโดนมาโดนมาเลย
ฮึบเฮ้ย
มาโดนมาเออ
เดี๋ยวนะคุณเนทใจเย็น
ก็ไปทางนั้นต่อเลย
ขึ้นมาโอเค
รอก่อน
เออ
เออ
โอ้ยแต่
สามัคคีมากเลยตอน
สามัคคีก็หวาดเสียวจริงๆ
เดี๋ยวมาทางนี้
เดี๋ยวนะคุณเนทใจเย็นนะคุณเนทไปก่อนคุณเนทไปก่อนคุณเนทไปอีกบล็อกคุณเนทไปอีกบล็อก โอเคปุ๊บโอเค คุณเนทอีกครึ่งทาง ฮึบ
อีก50อีก50
เดี๋ยว
52 52มาเราไปเองเราไปเองมา
ขึ้นไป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  ฮึบ
อ้าว
ฮึบเอา
ไม่กระโดดดีๆกระโดดดีๆมาทางนี้มาอีกนิดนึง
โอเค
เออ
ฮึบโอเค
มากระโดดมาเลยเออ
ปึ๊บโอเค
เอ้ย
เออ
เออ ไม่
โชคดีที่ว่าเรามีมือ
โดนมาเลย
โอเค
ใจดี
เดี๋ยวคุณเนทไปก่อนเดี๋ยวคุณเนทไปก่อนเลย
ไปก่อนเลย
ฮึบเฮ้ยคุณเนท เอา ผมอยู่เอาผมอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ไหนคุณเนทมาแล้ว
เฮ้ย
เอา
กูกิน
อะไรวะ เดี๋ยวนี่เราแหกกฎฟิสิกส์1 2 3ไป
มา
จู
3 2 1
ไปเอาคุณเนท
คุณเดชไปคุณเดช ไอ้บ้าเลยโอเค ไปด้วยกันไหม จีโอเค
เอา ใจ
มาแล้วครับโอ้โหตรงนี้เจอคุณเอสผมขอหัว
ใจ ให้เธอคนเดียว เหยียบหัว
ฮึบโอเคขึ้นมา
เปิดตะเกียง
อ้าวแล้วก็โดดเอา
นี่ไงขึ้นตรงมาได้ขึ้นตรงมาได้
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
คุณเอส ได้แล้วขึ้นมา
รอผมก่อนรอด้วยอ้ายตก
อย่าเพิ่ง
อ๋อได้ดิต้องไปไกลกว่านี้ไกลกว่านี้นึง
เอาอะเฮ้ยไปหาบ๊อบกันไปหาบ๊อบไปหาบ๊อบ
เฮ้ยเราเหลี่ยมเกม เฮ้ยไงบ๊อบมาเร็ว
ไปหา บ๊อบพี่
น้องพี่
ไอ้น้องชาย
เซฟละ
เย้ เขาไปบ๊อบหน้าขาวอะเขาไปพี่หน้าเหลืองจังเลยอะ
เอ็งลองยกเลิกดูแล้วเอ็งไปเดินไปหารปภมันเอ้ยโอ้โห
อะไรอะ อยู่ใกล้กันเดี๋ยวนะคืออะไรอะเดี๋ยวผมอ่านแป๊บนึง
รู้ไหมทำไมดาดินมานี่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 
คืออะไรวะ ว้า
เดินเข้าไป ตรงนี้
โอ้โห คุณเนทเปิดไฟเลย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วยังไง
โอเค คืออะไรอ่ะ เย้อ๋อมันลื่นมันลื่นมันลื่นเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมันลื่นมันลื่นคุณเนทหาทางหาทาง
อะไรจะขึ้นไงอ่ะ
นี่ไงมีทางขึ้นอยู่มีทางขึ้นอยู่
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วคุณเนท
อ๋อใช่ใช่ใช่
คือเราต้องค่อยๆเดินคุณเนทงั้นเดี๋ยวมันลื่น
จริงเหรอมันลื่นเหรอ
ใช่อะไรเนี่ย
ไหนลองหน่อย
โคมไฟเหรอ
ตรงนี้เหรอ
มันมีโคมไฟอ่ะ
อ๋อรู้แล้วมันเป็นไง ไม่แล้วโคมไฟโดนแช่แข็งแล้ว ฟ้าเก่า
เอาจริงๆคือถ้าเรามีไฟฉายใช่ป่ะผมว่ามันก็ชิวๆนะจริง
เจอว่า
เออเจน
ทำไมไม่
เฮ้ยโอ้โหแล้วเราก็ลื่นตามไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ลำบากจังวะ
เฮ้ยดาดินคิดอะไรออกวะ
เย้ย
ดาดิน
ว้าว
มันจะ let it go ได้ไหมลองดูดิ
ไม่ใช่ Lady Go เฉย ว่าไงต่อเราจะใช้ไฟฉายมาก
นี่ทางนี้ทางนี้ไปไปไป
เฮ้ยอย่าลื่น
เงี้ยว
อย่าลื่น ไปครับอ่ะ
เว้ย
ไปเลยคุณได้ไปเลยเอา
ไป
เอาไม่ เออไปเร็วไปเร็วไปเร็วคุณเอ็ด
เออดิ
ลำบากจังวะ
ยังจะไม่เลย
ไปเร็วไปเร็วคุณเอ็ดไปเลยไปเลย
อย่า
มันจะได้คิดชิ
คนเลย
คุณเอ็ดคุณเอ็ดเชิญเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปต่อเลยไปต่อเลย เหยียบหัวเหยียบหัวอย่าลืมเหยียบหัว
ฮึบโอเค ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว
มันลื่น
เออ
คุณเอ็ด ปั๊บปั๊บปั๊บ คุณเอ็ด
โดดเหมือนโป
มาเร็ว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 
เฮ้ย
เฮ้ย
นิ่งอยู่นิ่ง อันนี้นะอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
โอเคโอเคโอเค
ก็จะกิน
เออ โอเคเฮ้ยเฮ้ยคุณเดชผลักพึ่งโอ้โหคุณเดชผลักผม เฮ้ยเบอร์นั่นแหละเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุณเดช นะ ปึ๊บเฮ้ยยังจะเลยคุณเดช อีกทีเดียวคุณเดชอดทนไว้ เหยียบเหยียบเหยียบตีนหนึ่งสองสามคุณเดชไปเลยคุณเดชไปเลยเอ้ยเหี้ยอยู่นี่คุณเดชอยู่นิ่งคุณเดชอยู่นิ่งคุณเดชอยู่นิ่งอยู่นิ่งนะคุณเดชใจเย็นนะอย่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยคุณเดชไม่ต่อเลย
เราไปก่อนนะเดี๋ยวไปก่อนนะ นี่
อ่าคุณเดชเฮ้ยเหี้ยคุณเดช
มาเรียกกันหน่อย
โคตรเสียวเลยคุณเดชไปเลยไปเลย เฮ้ยอย่าลื่นดิเฮ้ย ขามาเลยเนี่ย
มาทางนี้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 ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเลยไปเลยไปเลย คุณเดช โอ้ชีวิต
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ไปเลย
ตามมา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 
ไปเลยไปเลย เออ คุณเดชผมไปผมไป ไปคุณเดชตามมา โอ้เหงื่อไหลคุณเดช
มาไงแล้ว
เหงื่อไหลเฮ้ยจะถึงแล้วเหรอคุณเดชส่งตัวส่งตัว อ้าวเดี๋ยวอะไร
อยู่นิ่งอยู่นิ่งไว้นิ่งอยู่นิ่ง
อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ไป
โอเค โอ้ยเสียงฮึบเอา
เอ้า
คุณเดชอย่าเฮ้ยมันชอบดึงกันอ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา ไป
เราไปเราไป
อย่าลื่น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 ไอ้เหี้ยมันลื่น คุณเดชอยู่นิ่งคุณเดชอยู่นิ่ง คุณเดชอยู่นิ่งคุณเดชอยู่นิ่งคุณเดชอยู่นิ่ง หนึ่งสองปุ๊บ โอเค เก็บแล้ว
เลยนี่นี่ทางนี้ทางนี้ไปเลย
ไปเลยวิ่งวิ่งไกลวิ่งไกลเฮ้ย
เฮ้ย สวย
สวยที่ไหนโอ้โห ดูซะก่อนครับข้างล่าง
จะหัวเลย
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
เอออย่างนี้หน่อยค่อยชอบ
กลับมาอยู่ธรรมชาติเหมือนเดิมแล้วคุณเนท เฮ้ย
แต่มัน
กลับมาเหมือนเดิมแล้วคุณเนทเรากลับมาอยู่ที่เดิมแล้วเรา
ดาดิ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 
ไม่ต้องลื่น ฮะ
ดาดิ ลองไปข้างล่างสิ
<laughs> สูงมากเลย เดี๋ยวนะ ปึ๊บคุณเนท โอ้โหมีการแบบว่าหมุนตัวกระโดดมาโคตรเท่
อย่างนั้น
คุณเนทค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป
ช้าที่อย่าเร็วอย่าเร็วดาดิดาดิ
ไปเร็วไปเลย
ไปเลยไปเลย นี่เลย ไปไปไปกระโดดไปเลย
อันนี้ง่ายผมว่าอันนี้ง่ายปึ๊บมังนะใจเย็นๆคุณเนทคุณเนทใจเย็นคุณเนทใจเย็น เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปไปไป
โอเคมาเลยมา เฮ้ย
อีก6 เมตร6 เมตร
เดี๋ยวเริ่มเซียนแล้วเริ่มเซียน ด่านต่อไปได้ไป
นี่ไงบันไดนี่ไงบันได บันได
คุณเนทเดี๋ยว เจอ คุณเดชเจ็ดเอี้ยคุณเดชรอก่อน
กระโดดกระโดดนะกระโดดนะ
ผมติดซอกผมติดซอกผมมาไม่ได้แป๊บนึงนะ
นี่มา โอ้โห
คุณเดชมึงรอ
ไปเองนะนี่
ผมมา
เราไปเองเดี๋ยวเราไปเองมา
คุณเดชขึ้นมาขึ้นมา เออ เดชเดชอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เดี๋ยวนะ
มันอยู่ที่ไหน
เอาไปไหนน่ะเดี๋ยว ทำไมไม่เดี๋ยว คุณเดช เดี๋ยว สู้คุณเดชอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มันเรียบร้อยไปทางไหนก็ได้อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
โอเคเอา
เดียวเดียว
โอเค ไปคุณเดชไป คนน่ากลัว
เออนี่ไงมาได้นี่มาได้
ไปเลยไปเลยคุณเดชเอ้ย เอ้ย
ไอ้พวก
เฮ้ยในที่สุด รอดแล้วเว้ย คุณเนทจบเลยไหม
เอาพรุ่งนี้ไหมล่ะ
เดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวค่อยต่อ
เอาพรุ่งนี้ต่อไหม
ไม่รู้สิแต่คุณเนทดูสิคุณเนทดูสภาพด้านหน้าที่เราจะต้องไปในพรุ่งนี้
โอเคสงสัยต้องเอาพรุ่งนี้แหละ
สภาพ <laughs> น่าจะลื่นปื๊ดโอเคครับก็ก่อนที่เราจะไปฮะทุกคนเดี๋ยวผมขอมาถ่ายรูปกับตำรวจแป๊บนึงก็โอเคผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับแมปอะไรนะ เอาง่ายคือเป็นแบบปีนเขานะครับ <laughs> ที่ต้องแบบว่าใช้ความสามัคคีคือพลังนะทุกคนนะในการที่ต้องกระโดดไปแต่ละก้าวนะครับชมใครล้มก่อนก็คือ <laughs> ล้มทั้งคู่เอาง่ายผู้ชม <laughs> โคตรยากนะแต่ผมว่ามันก็ยังดูง่ายนะคือถ้าเราแบบว่าเข้าใจซึ่งกันและกันนะทุกคน ก็แล้วผม
คือสามัคคีครับ
ก็ต้องสามัคคีนะทุกคนโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยผม สำหรับวันนี้ DNT STUDIO กับไอเทฟอลซัฟนะฮะขอตัวลากันก่อนครับผมสวัสดีครับ
2 1
คุณเดชคุณเดชโอ้โหไปเลยครับโอ้โหสภาพเดี๋ยวโอ้โหคุณเดช เดี๋ยวโอ้โห โอ้โอ้เจนเจน